เขาจะเรียกว่า นี่คนกะเหรี่ยงจะเรียกว่าชมหมูนะคะ นี่เดี๋ยวนานุจะทำให้ดู เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เอ๊ะเอ้ย เห็นสดแล้วชมหมู <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะนานุก็จะพาพี่ๆทุกคนเที่ยวหมู่บ้านนะคะ ไปพบปะผู้คนในหมู่บ้านนะคะนานุจะรีวิวหมู่บ้านนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านด้วยนะคะ เด็ก ในหมู่บ้านนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาว ถ้าไม่มีเด็กตัวนี้นะคะนานุก็ไม่ได้มาพูดอยู่ตรงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ เชียร์ทีม อันนี้ก็จะเป็นลูกของอะโวคาโดนะคะ จะเป็นต้นอะโวคาโดในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของนานุเขาจะปลูกอะโวคาโดกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอะโวคาโดก็ทักแชทมาหานานุได้นะคะ นี่
สถิเนี่ย
สถินะ
รีวิวนะ
นี่นะคะ เรามาเจอสาวๆทำขนมนะคะ
ใช่
นี่ทานขนมฟักทองนะคะ
ค่ะ
อยู่หมู่บ้านฟักทองก็ต้องทานขนมฟักทองนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ทราบว่ามันอย่างไรนั่นหมายแล้วก็สาคู เขาจะทานขนมฟักทองใส่สาคูนะคะ ใส่ดอกอาชาด้วยนะคะ
อร่อยแซ่บไปเลยจ้า
มีขนมด้วย <laughs> เดี๋ยวนานุจะให้ดูเจ้าของบ้านนะคะ สวยมากเลยนะคะ
อะไรเลยจะว่าจะไปดูเลย
นี่นะคะ นี่สวัสดีกล้องหน่อยเจ้าของบ้าน
เรามาเนี่ย ไม่กล้าไม่สักกล้าพอย
เจ้าของบ้านคือขืนไอไอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นของต้นมะเฟืองนะคะ ลูกของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่เราสามารถเด็ดกินได้เลยนะคะ ข้อดีของการอยู่บนดอยก็คือ เราสามารถกินได้ ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราต้องถามเจ้าของก่อน เราไม่ต้องซื้อนะคะ
หมุดลานมาเน้นเดียวไม่ใช่นะ
นี่ อันนี้เจ้าของบ้านอนุญาตแล้วนะคะ เปรี้ยวมาก
แต่มีเนี่ยนะมันปะออน
นี่นะคะ ทุกคนเราไปหาญาติผู้ใหญ่นะคะ อยู่เต็มบ้านเลยนะคะมีแต่คนเฒ่าคนแก่
อาสดาราวี
อาชีพนี่นะคะ คนนี้เป็นแม่ของนานุนะคะ แม่ทูหัวนะคะ
แม่ใหญ่
เออแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ของนานุนะคะ สวยน่ารักมาก็กันเนี่ยสวยเหมือนนานุเลยใช่ไหมคะ แม่ใหญ่นะคะ แม่เล็กอยู่บ้าน พี่ๆกันเนาะทุโลนะคะ น้องสาวของนานุสวยน่ารักมาก
พี่ยาจ่าเทยานะเนี่ยเนาะพี่ยานะเทยนะฮุลานี่
พี่ๆกีสเบะพี่ๆเอาเขาพูด พี่พี่กินหมากนะคะ อับอ่ะ
ဒါမီလေ
นี่พี่พี่โดนน้องกับน้องแมวสองตัวนะคะ นี่คนนี้ก็จะเป็นพี่พี่ขี้นะคะ ไม่ใช่คลิปวิดีโอ พี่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 
เต่าเจ้านี่
พี่พี่เต่านะ
อีน้ำไหมโอ้ย
คนนี้ก็จะเป็นพี่พี่โดนะคะ ชื่อว่าพี่พี่เต่านะคะ ชื่อบากุญยก็คือพี่พี่ขี้ เนี่ยพี่พี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะไป นี่วันนี้ก็จะเป็นเด็กๆในหมู่บ้านฟักทองนะคะ นี่ สวัสดีกล้องเนี่ยสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นของเด็กๆในหมู่บ้านนะคะ จะเป็นโรคนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้ก็จะเป็นยอดฟักทองนะคะ นี่ หน้าตายอดฟักทองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่หมู่บ้านฟักทองก็ต้องปลูกฟักทองนะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ จะเป็นสวนฟักทองนะคะ ตอนนี้จะเป็นพูโดนะคะ พูโด พูโดแก่มากแล้วนะคะ เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ เป็นอะไรเหรอ ไอ้คุณสุดยอดเลยแต่เหรอ พี่นะ พี่โรวินอ่ะ อ๋อ พูจะไปขุดขมิ้น เลยแต่เลย พูโดจะไปขุดขมิ้นนะ เดี๋ยวเราไปช่วยพูโด ว้าว ระ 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 นี่ อันนี้ก็จะเป็นขมิ้นนะคะ หัวใหญ่มาก เดี๋ยวนานุจะให้ดูของเก่าแก่นะคะ ที่เมื่อก่อนยังไม่มีไฟฟ้าเราก็ต้องใช้ตัวนี้ทำข้าวสารนะคะ นี่เขาจะเรียกว่า นี่คนกะเหรี่ยงจะเรียกว่าชมหมูนะคะ นี่เดี๋ยวนานุจะทำให้ดู เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เอ๊ะ เอ้ย เอ๊ะ จอดแล้วชมหมู <laughs> นี่นะคะ สมัยโบราณเขาจะทำอันนี้นะคะ ทำเป็นข้าวสารนะคะ แต่ว่าสมัยนี้มีเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามา เราก็จะไม่ค่อยใช้แล้วนะคะ เราจะใช้โรงสีข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปร้านค้ากันนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านค้ากัน นี่เขาก็จะมีสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ เราสามารถแลกบัตรตรงนี้ได้นะคะ อะไร เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันนะคะ นี่ เข้าบ้าน
เจ้าก็มีพระเจ้านาโออิชิ
มาคุยแล้วชิม เนี่ยเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะคะเจ้าของร้านสวยๆเลย นี่พี่ม เนาะไอ้ค่ะที่เดียวตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ เราก็สามารถมาเติมน้ำมันที่นี่ได้นะคะ ไปแล้ว
นี่
ขนมหวานที่เขาทำเมื่อกี้นะคะ
ไม่ใช่เราทำนะคะ
ใช่
เรามากินค่ะ
มากิน นี่หน้าตาขนมหวาน
อันนี้อูเนอะ
หน้าตาขนมหวาน
ก็ถูกเท่าบิน <laughs> ละสีดี
อยู่บ้านฟักทองก็ได้กินขนมหวานฟักทองนะคะนี่ ฟักทองใส่สกูนะคะ ใส่ดอกอาชาด้วย
แต่บิโลชอบอะไร อยู่หิว ทำไมฉันสวยอย่างเงี้ย เธอรู้ดูสิฉันสวยมากเลยอะ เดี๋ยวออกสื่อ
บ๊ายบาย เที่ยวเสร็จแล้วกินอิ่มแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ